นะคะ และขอเรียนเชิญค่ะ ท่านที่ปรึกษาอาวุโสฝ่ายขายนะคะ ทัพจันทราห้าค่ะ คุณไพโรจน์วงศ์สุรเกียรตินะคะ ขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับท่านวิทยากรด้วยค่ะ ค่ะ ก็วิทยากรนะคะ ของครอบครัวคนประกันค่ะ Built To Last นะคะ คุณประภัยพรจันประภาสค่ะ คุณสิทธิชัยจันประภาสและคุณอรุณวรรณจันประภาสค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ เป็นความประทับใจนะคะที่สร้างสำนวนทองในวันนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ยืนขึ้นนะคะ ร้องเพลงพระคุณที่สามค่ะ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจึงขอเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอนเราอบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนจนรู้ชัดเจนเฝ้าเน้นเฝ้าแน่มิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ลาจากความจริงยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใครไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาแต่ปางใดๆเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานระลึกคุณท่านกตัญญู โลกและภัยอย่ามาแก้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูเป็นสุขชั่วนิรันดร ให้ครูเป็นสุขชั่วนิรันดร